ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ข้อที่ 23 <coughs> A high voltage DC overhead cable carries a current of 2000 ampere. One 20-meter section of the cable has a mass of 120 kilograms. This cable section is supported so that it is horizontal with the current in the direction from west to east. The Earth's magnetic field in this location is 5 multiplied by 10 over 5 due north and is horizontal. What is the magnitude of the total force exerted by the support on this section of cable? แปลโจทย์นะครับ สายไฟฟ้า ความดันสูง มีกระแสไฟฟ้า 2,000 แอมแปร์ One 20-meter section of the cable ส่วนของสายไฟ 20 เมตร มีมวล 120 กิโลกรัม This cable section สายในส่วนนี้ ถูกสนับสนุน หมายถึงถูกวางไว้นะครับ คือมีของวาง support ไม่ได้แบบตั้งไว้มั่วๆนะครับ ได้ตรึงไว้แล้วกันนะครับ เพื่อให้มันอยู่ในแนวราบ With the current in the direction from west to east โดยมีกระแสไฟฟ้าเดินทางจากตะวันตกไปตะวันออก The Earth's magnetic field in this location สนามแม่เหล็กของโลกในตำแหน่งนี้ คือ 5 คูณ 10 กำลังลบ 5 เทสลา Due north ทางเหนือ ในแนวราบ What is the magnitude? ขนาดของแรง ที่ทำโดยตัวยึดต่อเคเบิลในส่วนนี้เป็นเท่าไร สรุปโจทย์นะครับ ก็คือมีสายไฟที่มีกระแสไฟฟ้า 2,000 แอมแปร์ ความยาว 20 เมตร มวล 120 กิโลกรัม ได้ทำการตรึงไว้ โดยตรงและมีสนามแม่เหล็ก 5 คูณ 10 กำลังลบ 5 อยากจะทราบแรงที่ support ทำกับเคเบิลนะครับ ถ้าเราลองวาดรูปของสายไฟดูเนี่ย ก็คือจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ความยาว 20 เมตร น้ำหนัก 120 กิโลกรัม มีกระแสไฟฟ้า 2,000 แอมแปร์ ที่ไหลจาก west to east สมมติให้เป็นแบบนี้นะครับ เขาบอกว่า magnetic field ของโลกเนี่ย เป็นไปทางเหนือ ก็คือลักษณะนี้นะครับ 5 คูณ 10 กำลังลบ 5 ทีนี้เราก็มาคำนวณแรงของ แม่เหล็กไฟฟ้ากันก่อน F เนี่ยเท่ากับ IL คูณ B เท่ากับกระแสไฟฟ้าคือ 2,000 แอมแปร์ ความยาวก็คือ 20 B คือ magnetic field ก็คือ5คูณ10กำลังลบ5นะครับ เท่ากับ4คูณ10กำลัง4คูณกับ5คูณ10กำลังลบ5เท่ากับ2นิวตันนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่าการไหลในลักษณะนี้เนี่ยนะครับ ตัวแรงที่ได้เนี่ย มันจะ ตั้งฉาก ดังนั้น2นิวตันเนี่ยก็จะเป็นแรงขึ้นข้างบนนะครับ ก็คือถ้าเรามีลักษณะเป็นที่วางไว้แบบนี้2นิวตันเนี่ย จะเป็นแรงขึ้นข้างบนนะครับ ส่วน แรงที่ลงมาข้างล่างก็คือน้ำหนักของมัน ก็จะเท่ากับ120คูณ10เท่ากับ 1,200 นิวตัน ทีนี้โจทย์อยากทราบแรงที่ตัว support แรงที่พื้น ทำกับ ก็คือแรง reaction นะครับ เนื่องจากว่ามันอยู่นิ่ง เพราะฉะนั้น sigma F จึงเท่ากับ0 1,200 บวก 2 ลบด้วย F เนี่ยเท่ากับ0ไม่ใช่1,200บวก2เป็น1,200ลบ2นะครับ 1,200ลบ2ลบ F เท่ากับ0 F จึงเท่ากับ1198ก็เลยตอบข้อ D นะครับ สรุปข้อนี้เป็นเรื่องของสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ต้องการหาแรงที่พื้นกระทำต่อเคเบิล เนื่องจากว่ามันอยู่นิ่ง ซิกมา F เท่ากับ0เราก็ต้องพิจารณาแรงทั้งหมดที่กระทำต่อสายไฟนี้ก่อน ซึ่งในนั้นก็คือแรงจากสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ใช้สูตร ILB นะครับ คิดเลขออกมาได้2นิวตัน ฉะนั้น แสดงว่าน้ำหนัก หักลบด้วยแรงแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยจะมีค่าเท่ากับแรงที่พื้นกระทำกลับไปกับ เคเบิลได้มาเป็น 1198 นะครับ ก็เลยตอบข้อ D สำหรับข้อ 23
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะขอบคุณค่ะ